อืมไส้หมูย่างอร่อยๆนะครับ กินกับน้ำจิ้ม ฝนตกตั้งแต่เช้า บรรยากาศดีมากนะครับ แซ่บๆครับผม
เลย
กระเด้าไหม
นี่มาแล้วมาแล้ว
ทั้งหมดเลยครับ บอลกรอง ไส้อ่อนครับ
เออจัดการ
ไส้อ่อนยาก
โอเค
ลุย มีแต่คนไม่อยากออกกล้อง
ไปชักลู
ใบชะพลู สด
ของแท้
แท้
ของแท้
เลอะมาลูเลอะมา
โอ้เป็นไงได้มาลู่เลยจุดเดียว
เออกินมันก็แม่เนาะ ถ้าไม่รู้จักเขมร
ทั่วประเทศนะ
อีสานใต้เนาะ
ไม่โลต้องปิดบังใบหน้า
โครบกัน โอเคโอเค
ได้ครบเลยนะอ้าว สวยงามมากครับ
เกี่ยวว่าโกรบ
อันนี้ผัก
โกรบเออแม่โกรบอ่ะ
วันนี้รอเนาะ
โอ้โห ลอยทุกที่
<laughs> ให้ดูข้างหลัง
ตั้งของเลยเองให้ให้เพลงยังเขาจ้างจริงอย่างให้ดูเพลงเลย
ต้นใหญ่ๆเลย
อ่า มึงมึงมึง
เดี๋ยวตอนมาส่ง
บรรยากาศ
ครับ
ฝนตกพรำๆนะครับผม
ฝนก็ตกตอนนี้
พูด ต้น ต้นใหญ่ๆเด้อครับ
มาเด้อมาเด้อ
ต้นใหญ่ๆเลยไส้อ่อน
นี่จิ้มน้ำจิ้มอร่อยๆ
อืม
เดี๋ยว
อ่ะ กิน
ฮะ
เลย
กิน
กิน
ลุย
ต้นต้นใหญ่ๆ
ลุย อืม
อืมอืม
แซ่บเนาะ
อืม งั้น
นี่นี่ ร้อนร้อน
เดี๋ยวคืนนี้ก็ไปจับอึ่งอีกเนาะ
อืม
จับอึ่ง แน่ แน่ แน่
พอไป
เราไปเรียกเนาะ มือกล้องมาเล่นเนาะเล่นงานเนาะ
มือกล้องสมัครเล่น
แซ่บๆครับผม